แฟนคลับอึ้งกันทั้งประเทศสาวเนยป๊าด
ป๊าด
ที่โถเบิดจักสิเว้าคำใดเออเบิดคำสิปาด
เบิดคำสิปาด พากันเว้ากันอยู่สองคนคือโพดคือโพแท้
แม น
บ่แม่นแต่ในแอปใดแอป แอปดำ แอปตอตอคนก็เอาไปลงแบบแซวซะ
เออ คนเอาไปลงแมน
เออ ว่ามันเกิดขึ้นได้จั่งใดกับศิลปินน้องใหม่เนี่ย
คือ ใช่
เออ
ศิลปินค่ายน้องใหม่ด้วยค่ะพี่น้องสดๆใหม่ๆบ่กี่เดือนเอง
ค่ะ แม่น
ที่ได้แยกวงมาจากอดีตภรรยาแล้วมาตั้งวงเองเป็นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเป็น
ค่ะ
อ่าวงโตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะ
เออ แต่ก่อนมีค่ายซื่อซื่อบ่ได้ว่าออกงานในนาม
อ่า
บ่ได้ออกงานในนามนี้
แมน เดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกก็คือไปที่ไหนคนก็แห่ไปหลายแล้วล่าสุดเปิดราคาบัตรบนเรือสำราญต่อคนป๊าดนี่แหละ
โอ้โฮ นี่แหละหม้องอึ้งหม้องนี้นี่แหละ ทำไมราคาบัตรมันถึงระดับศิลปินระดับประเทศขนาดนั้นเออ
ระดับโลก เลยก็ว่าได้เอาค่ะแม่นเฮาเปรียบเทียบ
แม่น แม่นค่ะ
อ่าเพราะว่ามันต่อคนบัตรนี้ราคาสูงถือว่าสูงนะ
ถ้าเปรียบเทียบ สูงสำหรับศิลปินลูกทุ่งอินดี้
อ่า ใช่แล้วก็สำหรับศิลปินแบบน้องใหม่ค่ายน้องใหม่สิแม้แต่ว่าเฮาก็โอ้โหดีใจนะเพิ่นเนี่ยแห้งเนาะดีใจกับ
ค่ะ น้องใหม่ขนาดนี้ แม่นค่ะ
ลูกๆโตเกียวของเพิ่นนำที่เพิ่นแบบเต็มที่บอสบิ๊กเพิ่นเต็มที่อีหลีกับค่ายเพลงกับค่ายเพลงของเพิ่นกับลูกน้องเพิ่นกับศิลปินอ่าทีมงานของเพิ่นนั่นแหละมีเท่าใดยกไปเบิดเลยบนเรือสำราญ
ก็คือ เออ แล้วมันก็เป็นครั้งแรกของเพิ่นที่เพิ่นว่าได้ไปทำการแสดงอยู่บนเรือสำราญ
อืม แมน บนเรือหรูบนเรือสำราญหรูพี่น้องแล้วก็บัตรแต่ละบัตรก็เป็นบัตร
อา
วี ไอ พีเท่านั้น
วี ไอ พี ทั้งนั้น
จนเพิ่นใส่แบบว่าใส่อ่าตัวอะไรนะอีโมจิเหรอแบบ
เออ อีโมจิน้ำตาคลอ
น้ำตาไหลแบบน้ำตาคลอจะร้องไห้แบบว่าดีใจแมน
เหมือนเราตื้นตันเออ
แล้วตื่นตันแล้วดีใจแห้งป๊าดบ่น่าเชื่อว่า
แม่นค่ะ
เอฟ ซี สิฮักเราหลายปานนี้ เอฟ ซี สิฮักลูกๆโตเกียวมิวสิกเยอะขนาดนี้
ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะ
เฮาก็ยัง แมนเฮาก็ยังแบบโอ้โหทำไมคนให้การตอบรับโตเกียวมิวสิกมากทั้งที่เป็นค่ายน้องใหม่
ใช่
เพราะอะไรค่ะพี่น้องเพราะอีหยัง
เราเคยเว้าไปก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งแล้วว่า
อืม แมน
ค่ายน้องใหม่เป็นหยังคือปังได้ขนาดนี้ เออ กับการจ้างงานเนาะ
เพราะอีหยัง
ที่ว่าคิวงานเต็มเดือนเดือนนี้เดะเนาะพฤษภาคม
แมน ใช่ใช่แมนเดือนนี้ก็เต็มเดือนแล้วแต่ละวันน่ะมีงานก็คือบางบางวันน่ะก็มีงานสองสามงานถ้ามันไปได้ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันเพิ่นก็ว่าอยู่เด้แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เว้าเรื่องเรื่องอ่าราคาด้วยนะราคาถ้าใครจ้างตอนก่อนเดือนก่อนจะแบบว่าจะดีแห้งเพราะว่าราคายังไม่อัพราคาเดิมยังไม่อัพ
ค่ะ แม่น ค่ะ ราคาเดิม โอ้อัปราคาแล้ว
อัพแล้วเพราะอะไรทีมงานเยอะขึ้นบ่แม่นว่า
เออ ค่ะ บ่แม่นว่าดัง
โด่งดังละอัพ
บ่แม่นว่าดังแล้วอัป
บ่
ค่ะ
อ่าทีมงานเยอะขึ้นหลายคนขึ้นแล้วก็จ้างแดนเซอร์แดนเซอร์ก็ต้องให้เขาเพราะว่าเขาทำเต็มที่มากแดนเซอร์นี่ก็คือต้องราคามาต้องราคาดีแบบอันนี้มากเพราะว่าเขา
ค่ะ ชายล้วน
entertain เขาอะไรได้หมดเนาะเขาเก่งบางคนก็ร้องเพลงได้เห็นไหมน่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ เห็นอยู่ เห็นอยู่
อ่า เราอัน มีก็มีคนถามว่าเรื่องแดนเซอร์ผู้หญิงจะรับไหมก็เขาก็ไม่รับ เพราะว่าเขายังไม่มีแผนเอาชายก่อน
เอาชายแท้ก่อนประมาณหกคนเดะเห็นน่ะ
อ่าถ้ารับผู้หญิงมาอีกค่าใช้จ่ายมันก็สิเพิ่มเพิ่นว่าคือตอนนี้ก็คือยังยังไม่ขยายก็คือ
ค่ะ เพิ่ม
ตอนนี้ก็ยังหัวหมุนแล้วนี่ อี พี สิบสองสิออกมาอีกก็จนว่า
อ้าว แต่ อั่น
อืม
ศิลปินนักร้องนี่จักคน นับคร่าว ๆ นี่ว่ามันห้าหกคนพู้นติ แต่นักร้องเนี่ยอะ
อืม อ่านำทีมโดยผู้ใหญ่บ้าน น้องเจนนี่
ค่ะ
น้องสแตม น้องอ่า น้องอ่าซีแกรมลีเลโอลีโอ
ค่ะ ใช
อ่าเอเอง่ก่อนเลคอปเตอร์เนาะครูซีแกมกล้องบ่
คอปเตอร์ครูแล้วก็เออ
อ่า น้องน้ำตาลบอกอุ้ยก็เยอะนะ
หลาย
เยอะเกือบสิบคนค่ะพี่น้อง
อืมบ่นับดน
อยู่ในวง
นักดนตรี นับ costume โอ๊ย
อืม
พี่น้องนี่แหละมันก็สมกับเพิ่นต้องอัปราคาแล้ว
เยอะ แมนก็คือยกชุดชุดของค่ายโตเกียวมิวสิกไปนี่ก็เกือบยี่สิบคนผู้เด
อืม แม่นค่ะ
ก็ต้องจ่ายกันทุกคนใช่ไหม แต่ละคนก็คือทำงานเต็มที่ทุกคน
ใช่
อ่า นี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาเปิดราคาบัตรป้าเห็นผู้บริหารฟินแลนด์เอาลง
เลาโพสต์
Facebook ส่วนตัวโพสต์ลง
อืมอ่า
Facebook ส่วนตัวนี่ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมา
แมนเมื่อคืนกะคืนวันที่หาเนาะ
ค่ะ
เริ่มแล้วคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกบนเรือสำราญบัตร วี ไอ พี สองพันสามร้อย บาทต่อคนด้วยนะ แล้วก็เต็มทุกที่นั่งปาดเฮากับปาดแล้วปาดอีกพี่น้องสองคนเฮา
โอ้ ป๊าด มันไม่ใช่สองพัน ต่อโต๊ะ
ต่อคนค่ะ
ต่อคนค่ะ เพราะว่าปกติน่ะมันจะแบบถ้าตามร้านเหล้าร้านอะไรประมาณ
ค่ะ
สองสามพัน โต๊ะละสี่คนห้าคนเออ
ตามร้านอาหารแมนตามร้านอาหารมันก็
ร้านอาหาร
เออ อันนี้ต่อคนค่ะป้าดเท่าเหลือเสือพลังของเอฟ
ใช่ โอ้โฮ แล้วดูดูดูคน
ซีเนาะ เราแบบเชื่อมั่นใน
อื้อฮือ
พลัง เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ป้าดก็คือเต็มเบิดเลย สุดยอด ต่อคนอย่างนี้เขาน่าจะมีอาหารให้ เพราะว่าสมัยก่อนน่ะ พี่เคยไปครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อ่าแต่ก่อนน่ะไปงานอ่าอะไร meeting ของพี่ตี แล้วทีนี้เขาจะมีกับข้าวมีอะไรให้
ค่ะ
ก็ไม่ผิดหวังค่ะพี่น้อง ในราคานี้บ่ผิดหวัง ได้ชมคอนเสิร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้งทั้งเต็มวงเลยอ่าครบ่ครันแบบว่าสนุกต้องสนุกละกะอาหงอาหารเครื่องดงเครื่องดื่ม
แม่น เต็มวง ใช
มีบริการให้หมดเลยราคา
ค่ะ
ก็คือไม่ผิดหวังค่ะพี่น้องอ่าในราคานี่ก็คือ คนเขาตั้งใจไป
แม่น
ตั้งใจไปค่ะพี่น้อง
ตั้งใจไป ตั้งใจจองบัตรอะ แล้วก็เต็มทุกที่นั่ง
แมน แมน
พี่กุ๊กเห็นในแอปต่อต่อ
เพื่อน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาลง
อ่า อ่า
ครั้งแรกบนเรือสำราญ แล้วขึ้นไปเปิดตัวน่ะ คนกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวแบบ
อ่าเรือสำราญเรือใหญ่เลยเด้
เออเหมือนมารอคอยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
รอคอยครั้งแรกของโตเกียวที่ขึ้นเรือสำราญกลางกรุงเทพเนาะคุณวาเนาะ
ใช่
อ่า
ค่ะ
เราเอาลงในผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ตัว
ใช่ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของค่าย
เนี่ย แมนแล้วก็พาลูกๆล่องเรือในครั้งแรกนี่ไง ขอบคุณแฟนคลับทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจพวกเราผ่านเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่จ้ะ
ค่ะ
เพิ่มเสียงในรูปพันวาอย่างไรบ่
เยอะ
เดนี่
มันสวดซ้ำไหนซ้ำไหนอ่ะ
นี่ดิ
ซ้ำไหนบอกซ้ำฟ้าเลย
ฟังปะ
บ่แม่นซ้ำแม่น้ำเจ้าพระยาดิแก
ฮักผมส่ำใดบอกเพิ่นว่าเอาฟังไหมดู
นายไปที่มีคนสวยซีโตเกียวมิวสิกหน่อยแล้ว
โอ
นี่ดีใจห้ลายกับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันถือว่าวันนี้มาพบพอกันมาจอยกันเนาะพี่เนาะแม่เนาะ
เต็มเต็ม พี่พี่พ่อพ่อแม่เอฟซี
กินข้าวไปน้ำเบิงศิลปินในดวงใจเข้าไปน้ำ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมแบบใดอีแม่
โส
อ
ด
สวดเท่าไหร่
า
เบิงสวดซ้ำใดซ้ำใดอ่ะ
โสดรอรวย
ซ้ำใดบอก
ตำฟ้า
ซ้ำผ่าเลย บ่แม่นซ้ำแม่น้ำเจ้าพระยาดิเดีย
อืม
หนาไปที่มีคนสวดอยู่บ่แม่ คุณบอกอยู่ในการตอบ
คุณน่ะ
หน้าเวทีมีใครโสดหรือเปล่าเนี่ย
มีแต่คนมีความสุขค่ะพี่น้อง
มีใช่ไหมขอจับมือหน่อยค่ะโอ้ย
แม่นถือว่าเป็นการตอบรับที่ดี
เห็นหน้าแล้วคือความลูกสาว
ใช
มากๆ
ได้
่
เบิ่งตาเปล่านี่ประมาณร้อยกว่าคนได้
บัดเนี่ย ชื่อน้องอะไรลูก
เออ
น้องมีนาเอาอันนี้น้องพฤษภาแล้วนะลูก
เห็นหน้าแล้วคิดถึงลูกสาวเพิ่นวะ
ทำไมหนูยังอยู่มีนาอยู่
อืม
วันนี้กินข้าวอร่อยๆนะครับผมกับทีมงานโตเกียวมิวสิกอ้าวช้าๆซึ้งๆฝากหน้าเวทีครับ
อ่าเพิ่นก็ร้องเพลงเนาะ
อืม
เออ
นี่ล่ะค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดสำหรับความปังในช่วงนี้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใดผู้ใดได้ไปล่องเรือกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่ก็คอมเมนต์เฮาได้เนาะ
คอมเมนต์เลยค่ะว่า
คอมเมนต์เราได้
บรรยากาศสด ๆ มันรู้สึกยังไง
อืม แล้วตัวจริงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นยังไง
อ่า
หล่อ
ซุมื้อนี้หล่อขึ้นปานใด
โอป้าไหม อ่า
เพราะว่า เห็นว่าเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์หลายหลายแบรนด์ จักแบรนด์ครีม
อืม
แบรนด์กลูต้า อาหารเสริม เพิ่นก็สิกินแหน่ล่ะเพิ่นเออ
ในด้านผิวพรรณในด้านครีมดูแลผิวอะไรหลาย
แม่นค่ะ
ๆ อย่างค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ดูแล เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาดูแลเจ้าของเนาะแล้วพอดี
แม่นมันก็ต้องเน้นอาหารเสริม
ใช่ พอดีพรีเซนเตอร์ก็เข้ามาเยอะ แล้วก็เพิ่นก็ได้การสนับสนุนจากแฟนคลับนั่นแหละที่ฮักเพิ่น ส่วนมากก็มีแต่แบบว่า
แม่นค่ะ
มีแต่แฟนคลับเลยที่ให้แบบการสนใจให้การสนับสนุนแม่น
แฟนคลับที่เป็นเจ้าของแบรนด์ เออ ก็จ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์
แม่น แม่นค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ป๊าดปังอีหลีค่ะพี่น้อง อะ เอาเป็นว่าเฮาก็ฝาก อันนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนกลุ่มปิด
ฝากกลุ่มปิดค่ะ
ชาวโตเกียวมิวสิก อี พี สิบสอง แล้วนะ เนี่ยค่ะ ในราคาบัตรออนไลน์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อท่าน ถ้าชมหน้างานคนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมแล้ววันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด ก็คือวันพรุ่งนี้
ค่ะพรุ่งนี้
ค่ะ มืออื่นคือบ่ผิดหวังค่ะ กับเรื่องพญานางคอยค่ะพี่น้อง
อืม
เรื่องนี้ป๊าดเฮ็ดจริงจังอีหลี
พระนางคอยเออ
ใช่พระนางคอยอ่าเขาเรียกว่านางคอย
พระนางคอยก็คือ อารมณ์อาคมอาฆาตว่าจั่งซี้ คอนเซปต์ของเพิ่น
แมน บางคนก็จะได้เห็น teaser บางคนก็ยังไม่เห็นถ้าอยากเห็นก็ไปดูที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้อง
ใช่ ไปนำเบิ่งค่ะ เพิ่นอัปเดตอยู่เรื่อยเรื่อย
ไปนำเบิงเขาไปซื้อ
ค่ะ
กลุ่มเข้าไปซื้อบัตรเนาะในเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจ ทุกทีมงานทุกคนแล้วมี
อืม
อ่า แขกพิเศษ
แขกพิเศษนั่นก็คือ
คือดำดงนุ่นดำดง
อ่านานุ่น อ่า
นั่นนุ่นดำดง
นุ่นดำดง น่ะลงอีกแหละ
อ่าเออ อย่าหลงอันนั้นนุ่นเพิ่นออกมาแล้ว
อันนั้นนานุ่นเพิ่นเคยมาแล้วนุ่นดำดงนี่ช่วงนี้ก็มีกระแสเพิ่นก็จับมาร่วมงานนำ
แมน นุ่น นุ่นดำดง นุ่นดำดงก็คือเพิ่งออกจากค่ายอันอ่าออกจากสอนรามน้ำเพชรเพิ่นแต่ว่าเขากะแพนๆอยู่ว่าจะมาซบเขาก็สงสัยอยู่
อ่า สอนรามน้ำเพชร ค่ะ
เอ๊ะ
สงสัย
ยังไม่มีอ่าวงยังมีอะไรอยู่
อืม
หรือว่าจะมาซบกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องรอดูเราก็คือไม่อยากพูดไปก่อนหน้านั้นเนาะ
ค่ะ ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็เอามาร่วมงานคือเป็นแขกรับเชิญพิเศษ
เอาร่วมงานเป็นแขกรับเชิญไปก่อน
ค่ะ
ค่ะพี่น้องอะสำหรับมื้อนี้เราไปหาอัปเดตข่าวสารก่อนเนาะแต่ว่า
ค่ะ
เราอัปเดตข่าวสารเรื่องนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่องอะไรรอติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย